สวัสดี เรื่องราว เราทั้งหลาย ก็เคยฟัง เรื่องราวต่างๆที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ จะเป็นชาดกหรือจะเป็น ในปัจจุบัน หลายอย่าง ตัวอย่างเช่น พระองค์แสดงถึงพระเวสสันดร พระเวสสันดรนั้นก็เป็นกษัตริย์ในชาตินั้น แล้วก็มีพระมเหสีชื่อว่านางมัตสี แล้วก็มีลูกชายลูกหญิงชื่อว่ากันหาชาลี แล้วในชาตินั้นพระองค์ก็ บำเพ็ญพระบารมีเรียกว่าในชาติสุดท้าย พระองค์นั้นได้มีจิตใจกว้างขวาง บริจาคใครมาขออะไรก็ให้หมด ตัวอย่างเช่น เขาเงินในท้องพระคลัง ก็นำเอาออกมาแจก เพื่อให้ราษฎรมีความสุข หรือ เมืองไหนฟ้าฝนไม่ตก ท่านมีช้างเผือกอยู่ตัวหนึ่ง ช้างเผือกตัวนั้น เมื่อที่ไหนฝนไม่ตกช้างไป ก็ทำให้ฝนตก เมื่อมีเมืองหนึ่งฝนแรงเขาก็มาขอช้างท่านก็ให้ไป ชาวเมืองไม่พอใจ ว่าให้ช้างเข้าไป เขาก็ขับไล่ท่าน ออกไปอยู่ภูเขาวงกต ท่านก็เอาทั้ง ภริยาและ ลูกชายทั้งสองคน ไปอยู่ด้วยบำเพ็ญพรตอยู่ในป่า ในที่สุดก็มีตาชูชก ไปขอลูกสองคนเอามาเป็นคนใช้ พระองค์ก็บริจาคให้ไป แล้วพระอินทร์ก็คิดว่า ถ้าใครมาขอ ภรรยาท่านก็ต้องให้อีก พระอินทร์ก็เลยแปลงตัวเป็นคนขอทาน มาขอ ภรรยา พระองค์ก็ให้ไป แต่ในที่สุดพระอินทร์ก็คืนให้ เมื่อ บำเพ็ญบารมีอยู่ในเขาวงกต ในที่สุดนั้น ด้วยอาศัยอำนาจบุญญาบารมี พระองค์ก็ได้กลับไปครองเมืองดังเดิม มีพระมเหสีมีบุตรทั้งสองคน แล้วก็บำเพ็ญฌาน นี่ก็เรียกว่าเรื่องราว เหล่านี้ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงเอาออกมาแสดงให้พวกเราเห็น ก็เพราะต้องการที่จะให้ พวกเราทั้งหลายนั้น รู้จักทำบุญทานการกุศล รู้จักที่จะเผื่อแผ่เจือจาน ให้แก่คน รู้จักมีการอภัย รู้จักมีการเมตตาต่อกันและกัน พระองค์ก็แสดงเป็นตัวอย่าง เมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเราเหล่าพุทธบริษัท หลังจากที่พระองค์มาเกิดในชาติสุดท้าย คือในชาติที่พระองค์เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระราชบิดาชื่อว่าสิริสุโธทนะ มีพระราชมารดาชื่อว่านางสิริมหามายา เมื่อพระองค์เติบโตขึ้นมาแล้ว ก็ได้ครองราชสมบัติ เมื่อพระองค์ครองราชสมบัติแล้ว พระองค์ก็พิจารณาดูว่า เอ๊ะคนเราเนี่ยมันก็เกิดมาแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตาย ตัวเราก็จะต้องตายเหมือนกับคนอื่นเขาเหมือนกัน ทรงดำริอยู่ตลอดเวลาตลอดจนกระทั่ง พระองค์ได้พิจารณาเห็นว่าการที่ เราจะหาหนทางแก้ความเกิดแก่เจ็บตายให้ได้นั้น จำเป็นที่จะต้อง มีการกระทำ เมื่อพิจารณาเช่นนั้นแล้ว ก็มาพิจารณาว่าการที่เราเป็นกษัตริย์นั้น มีภาระธุระมากยากที่จะ หาหนทางแก้ไขความเกิดแก่เจ็บตายได้ พระองค์ทรงดำริว่า มีมืดก็ยังมีสว่างเป็นเครื่องแก้ มีหนาวก็ยังมีร้อนเป็นเครื่องแก้ ความเกิดแก่เจ็บตายก็ต้องมีสิ่งเป็นเครื่องแก้ได้ เมื่อพระองค์ทรงดำริในพระทัยของพระองค์เช่นนี้แล้ว พระองค์ก็เสียสละราชสมบัติทั้งมวล เสด็จออกบรรพชา การเสด็จออกบรรพชาของพระองค์นั้น ก็โดยมุ่งมั่นหวังเพื่อโมกขธรรม คือทำเป็นเครื่องพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง ดังนั้น พระองค์จึงได้เสาะแสวงหาทุกอย่าง โดยการที่ทำทุกขกิริยา อดอาหารเป็นระยะเวลาอันยาวนานถึง6 ปี ร่างกายของพระองค์ก็สุบเสร็จ เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกทุกขเวทนาก็เกิดขึ้นแก่พระองค์เหลือกำลัง ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ไม่ได้ทรงคิดว่าจะกลับไปเป็นพระเจ้าแผ่นดินดังเก่า เอาชีวิตของพระองค์เป็นเดิมพันแล้วก็มุ่งมั่นต่อไป ในที่สุดพระองค์ก็ค้นพบมรรคทั้งแปด แล้วพระองค์ก็ปฏิบัติตามมรรคทั้งแปดนั้นให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ก็สามารถกำจัดกิเลสออกไปจากจิตของพระองค์โดยสิ้นเชิง ได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลก เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็ไม่ได้ทรงหวงธรรมแม้แต่เฉพาะพระองค์เท่านั้น ทรงจำแนกแจกจ่ายธรรมะของพระองค์ไปยังปวงชนทั้งหลาย ไม่เลือกว่าคนนั้นจะเป็นคนยากจนหรือเป็นคนมั่งมีหรือจะเป็น เศรษฐีเป็นราชามหากษัตริย์ยาจกวณิพก ที่ไหนก็ตาม เมื่อพระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่ามีนิสัยมีวาสนาแล้ว พระองค์ก็จะตามไปโปรดเขาเหล่านั้นให้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษตามฐานานุรูป เมื่อพระองค์ปฏิบัติภารกิจอยู่เช่นนี้ก็ปรากฏขึ้นซึ่งพุทธบริษัททั้งสี่ คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เมื่อภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกามีพร้อมสมบูรณ์แล้ว พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน สาวกทั้งหลายก็สืบต่ออายุพระพุทธศาสนามา พระพุทธศาสนาก็ได้ล่วงมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ 2,555 ปีแล้ว พระพุทธศาสนาก็ยังผ่องใสปรากฏเด่นชัด จะปฏิบัติอะไรจะปฏิบัติสติปัฏฐานก็ได้ จะปฏิบัติพละห้าก็ได้ จะปฏิบัติอินทรีย์ห้าก็ได้ จะปฏิบัติโพชฌงค์เจ็ดก็ได้ จะปฏิบัติมรรคแปดก็ได้มีพร้อมสมบูรณ์ให้แก่ผู้ที่มีบุญ มีวาสนามีบารมี การที่จะมีบุญมีวาสนาบารมีได้เพราะเขาได้ บำเพ็ญสมาธิมาก่อน ให้ทานรักษาศีลและภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญา สมาธิเป็นตัวประกอบที่มีความสำคัญ คือเป็นตัวที่สร้างพลังจิต เมื่อสร้างพลังจิตพอเพียงแล้ว ก็ได้บรรลุธรรมะพิเศษเป็นสิ่งที่แน่นอน แต่การที่จะทำสมาธิให้บรรลุ สมบูรณ์นั้น ก็คือสมาธิในมรรคแปด ก็เรียกว่าสัมมาสมาธิ เมื่อเป็นเช่นนั้น ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จึงได้ชื่อว่าเป็นของดีเป็นของวิเศษ นับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลก ท่านทั้งหลาย เราเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาเช่นนี้ เป็นโชคของเราที่สุดแล้ว ท่านทั้งหลายจงช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนา รักษาตัวของเรา ให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีของพระพุทธศาสนา ชื่อว่าเราได้รักษาพุทธศาสนาร่วมกันสวัสดี
สา